สวัสดีครับผมนะก็คลิปจับรางวัลกลับมากันอีกแล้ว ก่อนอื่นแอตโตต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่มันมาช้านะหลายวันเลยนะครับ เนื่องจากว่าสิ้นเดือนมันงานยุ่งมากจริงๆ แล้วก็ หลายๆคนอาจจะแบบสงสัยว่า ชื่อมันจะมีการคลาดเคลื่อนอะไรหรือเปล่า เพราะว่าปกติเราจับช่วงสิ้นเดือนพอดี โอเค รายชื่อตรงนี้แอตโตทำไว้ก่อนแล้วแหละ แต่เผอิญว่าไม่ได้อัดแค่นั้นเองนะครับนะก็รายชื่อผู้สนับสนุนเราสำหรับ TRAP Member ในเดือนนี้นะผมมีคุณสศินิพา คุณนับแชท คุณ Resident Evil คุณอนาวิน คุณสุทธิพงศ์คุณสายฟรี V8 และคุณ How to Fighter ครับ ขอบคุณทั้งหมด 7 ท่านนะครับผมที่สนับสนุนเราในเดือนนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับรางวัลแทนคำขอบคุณจากพวกเรานะครับผมก็ ขอแจ้งล่วงหน้าเลยว่ารางวัลอาจจะในวันที่ลงคลิปเนี่ยรางวัลอาจจะถูกส่งไปในช่วงหลังวันที่ 6 นะครับนะเพราะว่ายังไม่สะดวกส่งให้จริงๆนะครับ แต่ส่งให้แน่นอนครับนะอ่ะทั้งหมดนะครับก็จะเป็นคุณศศินิพาเป็นเลข 1 คุณนับแชทเป็นเลข 2 คุณ Resident Evil เป็นเบอร์ 3 คุณอนาวินเป็นเบอร์ 4 คุณสุทธิพงศ์เป็นเบอร์ 5 คุณสายฟรี V8 เป็นเบอร์ 6 และคุณ How to Fighter เป็นเบอร์ 7 นะครับผมเราจะ random ด้วยเหมือนเดิมครับ ใช้ random.org นั่นเองนะครับ ทั้งหมดมีทั้งหมด 7 ที่นะครับ generate ทีเดียวไปกันไวๆเลยนะครับ generate ได้เลข 2 ครับ เลข 2 เป็นคุณนับแชทนะครับผมนะก็แสดงความยินดีด้วยนะครับนะเดี๋ยวทางเราจะส่งเราไปให้ ถ้าเกิดคุณนับแชทนะครับ ยังไม่ได้ส่งชื่อที่อยู่ให้เรารบกวนส่งชื่อที่อยู่ให้ทาง community ของเรานะครับนะเดี๋ยวเราจะลองเช็คดูก่อนถ้าคุณนับแชทยังไม่เคยส่งให้เราอ่ะเราจะตั้งหัวโพสแล้วคุณนับแชทรบกวน ติด คอมเมนต์ชื่อที่อยู่มา คือตรงนั้นอาจจะมีแค่ คนที่เป็น TRAP Member เท่านั้นที่สามารถคอมเมนต์ตรงนั้นได้ครับ ไม่ต้องกลัวว่าชื่อที่อยู่จะหลุดนะครับ แล้วเราจะทำการรีบจัดส่งไปให้ แต่ถ้าส่งมาแล้วต้องขออภัยเดี๋ยวเราจะส่งให้เลยนะครับผมอ่ะและสุดท้ายนี้ครับ ขอแจ้งก่อนเลยนะครับสำหรับ TRAP Member นะครับประจำเดือนธันวาคมนะครับ ใครที่ต่อ เรียกว่าต่อรายเดือน TRAP Member เราแล้วนะครับ หรือว่ายังไงก็ตามนะครับ จนถึงเดือนธันวาถึงเดือนธันวาคมนะครับ ในเดือนธันวาคมเนี่ย ในวันที่ 24 ธันวาคมนะครับ ซึ่งเป็นวันศุกร์เนี่ยนะครับนะก็เราจะทำการจับรางวัลใหญ่นะครับนะต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีรางวัลเดียว มีค่อนข้างหลายรางวัลพอสมควรนะครับ ให้กับ TRAP Member นะครับ ซึ่งไม่ใช่รางวัลประจำเดือน เป็นรางวัลพิเศษครับ แทนคำขอบคุณจากพวกเราเช่นเคยนะครับนะสำหรับคนที่เป็น TRAP Member ในเดือนธันวาคมนะครับ ใครที่ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เป็น TRAP Member หรือต่างๆนะครับนะสามารถสนับสนุนเราได้ครับนะสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้เพียง35 บาทคุณก็จะมีสิทธิ์นะครับได้ลุ้นรางวัลใหญ่ของเรานะครับก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากหรอกนะครับแต่ก็อยากแจกแต่ก็ไม่ได้มีรางวัลเดียวครับตอนนี้ที่ดู มีประมาณ 2-3 รางวัลพอสมควรนะครับแล้วก็ไม่ได้รวมกับของรายเดือนด้วยของรายเดือนก็จะเป็น อีกท่านหนึ่งนั่นเองแต่เราจะมีกติกานิดหน่อยตรงที่ว่านั่นแหละท่านต้องเป็น TRAP Member นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออาจจะถ้าได้คนซ้ำอาจจะต้องขอเปลี่ยนคนที่ได้รางวัลณวันนั้นนะครับแต่วงเล็บไว้นิดนึงครับคือระบบของ YouTube เองสำหรับการสมัคร TRAP Member เนี่ยบางทีรายชื่อมันจะไม่ได้ขึ้นภายในวันที่ 24 เลยมันจะขึ้นล่าช้าไป 1-2 วันถ้าเป็นไปได้ถ้าใครสนใจที่จะร่วมลุ้นรางวัลกับเราอาจจะต้อง สมัครก่อนวันที่ 24 นิดนึงนะครับนะจะได้มีเวลาในการที่ให้ระบบมันขึ้นชื่อขึ้นมาแล้วเราจะได้รู้ว่ามีใครสมัครเป็น TRAP Member แล้วบ้างโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้ง7ท่านที่สนับสนุนเราในเดือนนี้บางคนสนับสนุนเรามาเป็นปีแล้วก็มีนะครับขอบคุณจริงๆนะครับผมนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันที่เข้ามาดูครับนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปตรงที่ประกาศตรงที่มีกิจกรรมตรงที่จะแจกของเดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปแยกคลิปนึงนะครับสำหรับบอกทุกท่านนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับไปแล้วสวัสดีครับ